สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปเกร็ดความรู้ตอนที่ สี่สิบสี่ ไดโนเสาร์อุ้งเล็บหนัก บาริโอนิก ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงทั้งเรื่องบาริโอนิกในชีวิตจริงและบาริโอนิกในหนัง Jurassic Park ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าพร้อมจะรับชมคลิปนี้กันแล้ว ก็ไปเริ่มกันได้เลยครับ บาริโอนิกหรือแบริโอนิก มันเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อที่อยู่ในวงสไปโนซอริด มันมีถิ่นกำเนิดที่ประเทศอังกฤษ หรือสหราชอาณาจักร ชื่อของมันมีความหมายว่าอุ้งเล็บหนัก บาริโอนิกนั้นมีฟันเป็นรูปกรวย แล้วก็มันก็จะมีเล็บหัวแม่โป้งที่มีขนาดใหญ่กว่าเล็บอื่นนะครับ ซึ่งนักบรรพชีวินวิทยาเนี่ยก็ได้พบเกล็ดปลาดึกดำบรรพ์เลปิโดเทสที่กระเพาะอาหารของมันทำให้คาดกันว่ามันน่าจะกินปลาเป็นอาหารหลักซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วมันก็น่าจะใช้เล็บเนี่ยจิกปลาขึ้นมากินนะ บาริโอนิกมันมีความยาวลำตัวประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง สิบจุดห้า เมตร มันมีน้ำหนัก หนึ่งถึงสอง ตัน มันอาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้น หรือเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปีก่อนคริสตกาล โดยต่อมาผมจะพูดถึงเรื่องบาริโอนิกในจักรวาลจูราสสิกพาร์คกันบ้างนะครับโดยบาริโอนิกโผล่มาครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ของ Jurassic Park ภาคแรกนะครับ ซึ่งมันโผล่มาเป็นแค่ของเล่นชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่มีความเหมือนบาริโอนิกเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แล้วต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ มันก็โผล่มาเป็นของเล่นอีกครั้งใน The Lost World Jurassic Park นะครับ ซึ่งก็ดูมีความสมจริงขึ้นเรียวขึ้นกว่าตัวที่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยตรงกับหลักความเป็นจริงเท่าไหร่นะครับ และในปี สองพันหนึ่ง ใน Jurassic Park สาม นะครับ ในตอนแรก บาริโอนิกเนี่ยเกือบจะได้ไปเป็นตัวร้ายหลักในภาพยนตร์เรื่อง Jurassic Park สาม ไดโนเสาร์พันธุ์ดุแล้ว แต่ว่าสุดท้ายก็ถูกตัดบทไปแล้วเปลี่ยนเป็นสไปโนซอรัสแทน เพราะว่ามันต้องมีฉากที่บาริโอนิกต้องไปสู้กับทีเร็กซ์แล้วก็สามารถชนะได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าบาริโอนิกเนี่ยมันมีขนาดเล็กกว่าทีเร็กซ์ เมื่อบาริโอนิกสามารถเอาชนะทีเร็กซ์ได้มันจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นบทสไปโนซอรัสที่มีขนาดใหญ่กว่าทั้งทีเร็กซ์แล้วก็บาริโอนิก แต่เราก็ไม่ได้เห็นมันไปโลดแล่นในโลกภาพยนตร์สักที จนกระทั่งในปี สองพันสิบแปด มันได้ปรากฏตัวออกมาในภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World Fallen Kingdom อาณาจักรล่มสลาย ซึ่งมันได้โผล่มาจากท่อระบายน้ำแล้วก็โผล่มาโจมตีแคร์และแฟรงคินที่อยู่ในห้องควบคุมใต้ดินนะครับ แต่ว่าในระหว่างนั้นก็มีลาวาไหลลงมาไม่หยุดหย่อนทำให้เป็นเรื่องยากที่มันจะสามารถออกไล่ล่าได้นะครับ และสุดท้ายพวกแคร์และแฟรงคินก็สามารถหนีออกมาจากห้องควบคุมใต้ดินได้ แล้วก็ขังเจ้าบาริโอนิกไว้ในนั้นนะครับ แล้วผมเดาว่าสภาพมันน่าจะดูไม่จืดเลยนะ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถึงแม้ว่าบาริโอนิกจะโผล่มาในภาพยนตร์ แต่มันก็น่าสงสารอยู่ดีนะครับ เพราะโผล่มาไม่ถึงสิบนาทีเลยเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Mightysaurus เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดติดตามไม่ถึง ห้าร้อย subscriber ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว